สวัสดีนะครับ เช้าวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับเราฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามตลาดนัดโคกระบือ ตำบลคำเตยอำเภอไทยเจริญจังหวัดยโสธรนะครับวันนี้นะครับบรรยากาศ เอ่อพ่วงเขาพ่วงหนึ่งสิบล้อหนึ่งนะครับวันนี้นะครับควายบ่หลายบันไดแต่ว่าก็ซื้อหลายอยู่นะครับเวียดนามก็ซื้อตัวใหญ่อยู่นะครับนะครับในห่างพ่นสีไว้แล้วนะครับ ตัวใหญ่ๆพ่นสีไว้แล้ว ควายเตี้ย นะครับ ทางเนี่ยผมจะต่ออยู่นะมีแม่ลูกแม่ใหญ่อยู่เนี่ยแต่ว่าเวียดนามต่ออยู่นะครับ ควายสาว แม่ใหญ่แบบนี้ไร่ละจักบาทนะครับแม่
รายละสามหมื่นห้า
สามหมื่นห้าราคาเปิดนะ สามหมื่นห้าสนะใหญ่ๆนะอ้วนๆนะครับ สูงประมาณร้อยสามสิบสามสามห้านะครับ สามหมื่นห้านะครับ เปิดมานะครับ คุณครับสามหมื่นห้าแน่นๆนะครับอ้วนๆนะครับ สูงนะครับ เสียดายสาวหน่อยว่ามีเบอร์นะครับ เวียดนามเขาหลายคนอยู่แต่ว่ากับเมื่อนี้ซื้อควายได้บ่หลายปานใดนะครับ ครับเมื่อนี้ ค่อนข้างนิ่งเลย โอ้นะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์เก้าเก้า
โอ้บ่แม่น คนละเบอร์เออศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ด
แปดศูนย์แปดสามเก้า
แปดศูนย์แปดสามเก้านะครับสนใจโทรมาสอบถามมันได้นะครับ หางสวยนะครับ หางดีนะครับนะ โครงสร้างเนื้อเต็มอยู่นะครับอ้วนอยู่นะครับ ยังสดๆอยู่นะครับสาวนั้นนะครับ ใหญ่นะครับร้อยสูงประมาณร้อยสามสามสิบห้าครับร้อยสามสามสามห้านะ เบิ่งท่านนี้กันนะ อ๋อท่านนี้ มานำกัน มานำกัน
แมนครับบดดวงมาเลยครับสามตัว
เนี่ย ขอด้วยกันนะ
แมนแมนสุดแม่ครับลูกหมดเลยครับ
แม่แม่คมสาม แม่คมสาม แม่คมสามนะครับ แม่ลูก ลูกผู้ นะครับ นะครับได้ลูกผู้ถึงสองนะครับตัวนะครับคมสาม
หกพันเจ็ด
แม่ แม่ แม่สูงร้อย สามห้าบวก นะครับร้อยสามห้าบวก แต่สามหมื่นหกพัน สามหมื่นหกพันเจ็ดร้อยนะครับ สามตัวนะครับ ครับหกพันเจ็ดสามหมื่นหกพันเจ็ดร้อยครับ โคมสามครับ ตัวเมียสูง ได้สองหนุ่มนะครับหนึ่งแม่กับสองหนุ่มนะครับนะครับ ตัวเมียสูงแม่สูงใหญ่นะ เบิ่งอ่างนี่คุณ อ่างใหญ่ครับ แต่ว่าหมานได้ลูกไส้ <laughs> ครับ ไปผสมเบิ่งนะครับ คุณนะ ร้อยสามหามีละเพิ่นครับร้อยสามหาบวกร้อยสามหกละ เพื่อเผลอแต่ร้อยสี่นะครับขาคู่หนานะครับ อันนี้แม่นี่มันคือห้นนี่เลยนี่ ตัวลูกไส้สะดือใหญ่นะครับ ลูกไส้ตัวนี้สะดือใหญ่นะครับลูกน้อยเพิ่นเนี่ย อ้อนี่มันคือขี้ดื้อนี่
หกพันหาเนี่ยทำไป
<laughs> ครับ คุณนะครับแม่ใหญ่นะ อืม ในห่างมันได้กันนะเศร้าเท่าไหร่ สองหมื่นเดือนนั่นมันเลย โอ้ดินดินดิน สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
เก้าหกเก้า
เก้าหกเก้า
สี่ห้าหนึ่งสี่
สี่ห้าหนึ่งสี่สนใจโทรมาสอบถาม
บ่ได้ขายป่ะตัว ขายกันเลย มึงนั้นมาซื้อให้ไม่ได้ขายตัว
ครับ
มาซื้อลูกน้อยแนว ซื้อที่เมียก็ได้
นี่ในห่าง
ลูกมันไป
ครับ
ขยับขัดแล้ว
เขมราชครับ ทีมทีมเขมราชได้ไปนะครับ ว่าหันเท่าไหร่นะเศร้ากว่านะครับ
ที่จะมาซื้อมาซื้อมาถามหมดเลย
สามครับ เศร้าสี่ห้าร้อยครับ
โอ้ทีมงานของใจเย็นไม่ต้องใจห้อน เมื่อนี้จะได้ก็ซื้อ
อืม คุณนะใหญ่นะครับ อ้าวร้อยนี่นะครับสองหมื่น สี่พันห้าร้อยนะ สองหมื่นสี่พันห้าร้อย ไปแล้วนะครับ สูงร้อยสามห้าสาว งามๆนะครับ โอ้ยสาวสี่ สมัย ไข่งามเป็นราคาเนี่ย หกเจ็ดแปดหมื่นนี่ <laughs> รุ่นนี้ หมื่นตัวหมื่นนี่เหลือเศร้าสี่นะครับ ขายไปเลย
บอนซื้อเท่าไหร่ฮะนี่เอ้า
ยังว่ารอด
รอดเขาก็บ่ขาย
มันขายเท่าไหร่
เนี่ยคือที่คือเอาต่อที่ว่ารอด
อืม
เอาสามสามบ่ได้
สามหมื่นสามหมื่นกว่านะครับ ในห่างกันไห่สองหมื่น สองหมื่นป่าย มื่อนี้ก็ ครับ ครับพอได้เบิ่งอยู่นะครับ
ไอ้สามอย่าง
โดนจังหวัดเปล่า โดนจังหวัดเนี่ย
ไหน
ฮะ จังหวัดตัวนี้
โอ้สามสี่
เอายังฉามมันกว่าป่ป้าเอ้ย
เอาเนาะ
จังหวัดเปล่าขายเนี่ยตัวนี้
เจ้าให้เท่าไหร่
เอามันหลักฉามเท่าไหร่
ขอบ่ขาย เออ ร้อยสามขอบ่ขายกันบ่บ้า กี่บ่จังไหนเดี๋ยวว่าโอ้ย สร้างเขา
แม่ลูกเราเก่านะครับ คมน้อยๆสูงร้อยสามสิบนะครับยาวเลยยาวได้ยาวนะครับ ได้ยาว ครับ แม่ลูกเจ้าบาทครับแม่ลูก
ห้องไปสองหมื่นไอ้
สองหมื่นนะครับต่อได้รถได้นะครับสองหมื่นนะครับ แม่ลูกลูกตัวผู้นะครับ คม ยาวได้ ส่งนี่ได้ยาวนะครับมีเนื้อมีหนังไปคุ้นเอานะครับ ครับ แม่กับผสมแล้วนะครับ แม่ผสมแล้วนะครับเขาประมาณห้าหกกันนะครับ เอา แม่มีอายุหน่อยนึง สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
เก้าเจ็ดสอง
เก้าเจ็ดสอง
แปดสี่สี่หนึ่ง
แปดสี่สี่หนึ่งนะสนใจทุกท่านครับ อ่าอยู่กุชุ่มนี่นะครับ ผมนี่สองหมื่นต่อได้อยู่นะครับ สองหมื่นนะครับ สูงนะครับร้อยยี่สิบเจ็ดบวกร้อยสามสิบนะครับ แต่ว่าได้เง่านะได้เง่าไปเลี้ยงอ้วนเป็นเนื้ออยู่นะครับ เป็นเนื้ออยู่ ครับ ตัว เอา เวียดนามให้เศร้าเจ็ด นะครับ อ้วนนะครับสูงร้อยสามหานะครับอ้วนๆตับๆนะครับ เมื่อเมื่อนี้เวียดนามซื้อถือไง ต่อใหญ่ ต่อเก่งนะมือนี้เสียงดังหมอนี่นะครับ เอาได้กันแล้วบ่ท่านกันกำลังสิพ่นครับ กำลังสิพ่นสีนะท่านกันนะครับ เอาได้กัน ครับ สูงร้อยยี่สิบห้าบวกครับ หมื่นแห่ ต่อคำใหญ่เก้าพัน <laughs> เอาแม่ลูกได้ไปเวียดนามแล้วนะครับ ซื้อ ซื้อพ่อไปได้นะครับแต่ว่าซื้อถือนะมันนี้นะครับ นะครับ แม่นอ้วนกับลักสองครับ เศร้าเก่านะครับ แม่ลูก
ให้ลุงให้เนี่ย
นะครับโอ้ ตื่น สาวเก้าสาวเก้า แม่เปียกระท้องนะครับ ร้อยสามห้าบวกนะครับ สูงร้อยสามห้านะครับแม่นะ โอ้
สองหมื่นกว่าสองหมื่นว่าแต่
แม่ลูกลูกตัวผู้นะครับโครงสร้างเงี้ยสาวเก้าสาวเก้าครับ
สองหมื่นห้ากว่าแม่มันหลายกว่านั้น
สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์แปดเจ็ดสี่ห้าสามสามสอง
ศูนย์แปดเจ็ด สี่ห้าสามสาม
สามสามสองเจ็ดแปด
สองเจ็ดแปดนะครับสนใจโทรมาสอบถามมั้งครับ แม่ลูกลูกตัวผู้นะครับ สาวเก้าสาวเก้าราคาเปิดนะครับ ครับแม่กระท้องนะ